ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ชัดสมุนไพรก็เข้าป่านะครับเช่นเดิม วันนี้จะมาหาเปาะ ไปปรุงอาหารนะครับ ใบเปาะ ใบเปาะนี่ช่วงนี้เข้าฝนใหม่เขาจะ แทงกลวยขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอาหารชั้นเลิศของชาวบ้านชาวบ้านทุ่งนะครับ ปรุงอาหารได้หลายชนิดนะครับ อันนี้ก็จะมี ลาย เป็นลายเสือนะครับ เปาะแดงลายเสือนะครับ แล้วก็เปาะเขียวขอบแดงนะครับ เขาจะขึ้นปนกัน หนูเอาเสียมคุยดูหนู เดี๋ยวจะขุดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หัวเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ สองชนิด ขุดอันนี้ก่อน คนเขียวก่อน
เขียวใช่ไหม
เอาเขียวเอาแดงก่อนก็ได้ เอาแดงขุดแดงดูก่อน นำไปปรุงอาหารอร่อยมากเลยนะครับ หัวเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้สีแดงลายเสือนะครับ เขาจะสีม่วง สีม่วงกับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ใบสีม่วง
มีลาย
นี่ใบลาย
ข้างหน้ามันจะมีใบลาย
ตัวเดียวกัน อันนี้ตัวเดียวกันนะครับ
พอแก่แล้วจะมีใบลาย
อ่า อันนี้นะครับ อันนี้หัวก็จะทิ้งยาวนะครับ จะไม่เหมือนกัน หัวยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะ เป็นคนละชนิดกันนะครับ อันนี้หัวเล็กนะครับ แต่ว่า สรรพคุณคล้ายกันครับ สรรพคุณตัวเดียวกัน แต่ส่วนมากเขาจะหาทานกันแบบนี้นะครับ เปาะลายเสือ เขาจะไม่มีรสฝาดนะครับ กินดิบได้เลย ทานดิบได้ แต่ตัวนี้จะออกรสฝาดนิดๆนึงนะครับ มีขน แต่ส่วนมากจะนิยมสีนี้นะครับ ผมหาทานตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ตัวนี้ส่วนมากจะ หาชมได้ยากนะครับ
หายากมาก
หายากมากๆเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นเขียวขอบแดงนะครับ อยู่ในวงตระกูลของตูบหมูบนะครับ ว่านตูบหมูบ เป็นทั้งว่านมงคล เป็นทั้งสรรพคุณทางยานะครับ ขับลมในกระเพาะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ บางท่านชอบทานอาหารเผ็ดนะครับ เราใช้เราใช้หัวเง่าไปตำผสมกับพริกแกงนะครับพริกแกงเรา รสชาติจะออกมาหอมมากเลยนะครับ
ช่วยขับลมด้วย
ช่วยขับลมในกระเพาะไปได้เป็นอย่างดีเลย ก็ หัวรากนะครับ รากแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบกินแกงปลานะครับ ปลาปลาตลาดปลาพื้นบ้านเราเนี่ยครับ ให้ซอยสดเลยนะครับ ใส่ผสมไปจะสุดยอดมากเลยครับ ตัวหายาก วันนี้เจอแค่นี้นะครับ จะขุดไปขยายพันธุ์เลย ยังช่วย รักษาโรคมะเร็งทุกชนิดนะครับ ที่สีดวงทวารอย่างนี้ครับ มะเร็งมดลูก นะครับ ขับลมในกระเพาะอาหาร แก้วิงเวียนศีรษะนะครับ เพราะกลิ่นเขาจะ ออกค่อนข้างไปทางหอมนะครับ บางท่านชอบกินทอดมันนะครับ เราจะใช้หลดอ่อนนะครับ ซอย ผสมผสมกับแป้งนะครับ แล้วก็ไปทอด ส่วนมากจะเป็นแนวนั้นนะครับ จะยำยำดิบก็ได้นะครับ เป็นยา รักษาควบคู่ไปกับการที่เราทานอาหารนะครับ ก็พาให้เพื่อนๆมารู้จักกันนะครับ ติดตามนะครับ ติดตามกระชับสมุนไพรได้นะครับ เดี๋ยวจะพาหาตัว ยากๆนะครับ ให้ชมกัน สวัสดีครับ